คลองลัดโพ ดับวิกฤตน้ำท่วมกรุง ในอดีต บริเวณคุ้งน้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่กว่า 12,000 ไร่ หน้าที่สำคัญของคลองลัดโพเมื่อครั้งอดีต เคยเป็นเส้นทางสัญจรทางเรือ ใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเพาะปลูก รวมทั้งทำหน้าที่ลัดน้ำออกสู่ทะเลอ่าวไทย กว้างเพียง 8-10 เมตร และยาว 600 เมตร แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมืองถูกพัฒนามากยิ่งขึ้น แนวคลองถูกถม เพื่อใช้ก่อสร้าง ทั้งบ้านจัดสรร โรงงานอุตสาหกรรม และถนน ขาดการดูแลรักษา คูคลองจึงตื้นเขิน เหลือเพียงแค่ 1-2 เมตรเท่านั้น พื้นที่บริเวณนี้จึงถูกน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตรทุกปีในช่วงน้ำหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูที่มีน้ำท่วมครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2538 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงห่วงใยราษฎร ทรงมีพระราชดำริให้ศึกษา วิเคราะห์ แนวทางแก้ไขปัญหา และมีรับสั่งให้กรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขุดลอกคูคลอง ให้มีความลึกเพิ่มขึ้นเป็น 7 เมตร และมีความกว้าง 80 เมตร เพื่อสามารถทำหน้าที่ระบายน้ำลงสู่ทะเลอ่าวไทยได้สะดวกมากขึ้น จากเดิมที่น้ำต้องไหลอ้อมพื้นที่ 18 กิโลเมตร นาน 5 ชั่วโมง เพราะพื้นที่นี้มีลักษณะเหมือนกระเพาะหมู ปัจจุบันเหลือเพียง 600 เมตร ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้น ประตูระบายน้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมการไหลของน้ำ โดยมีการติดตั้งบานประตูระบายน้ำทั้งหมด 4 ช่อง แต่ละช่องมีความสูง 14 เมตร และมีความกว้าง 9 เมตร 55 เซนติเมตร ทำให้สามารถระบายน้ำได้มากถึงวันละ 40 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วโครงการนี้ยังมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำอีกด้วย ทรงมีพระราชดำริให้ใช้พลังงานน้ำที่ระบายผ่านคลองลัดโพ ทำให้เป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา โดยออกแบบเป็นกังหันพลังน้ำติดตั้งบริเวณประตูระบายน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า กังหันไฟฟ้าพลังน้ำไหลที่นี่มี2แบบ คือหมุนแบบตามแนวแกน และแบบหมุนขวางการไหล โดยใช้ใบพัดหมุนตามแนวแกน มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตร และใบพัดแบบหมุนขวางการไหล มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร ยาว 2 เมตร 50 เซนติเมตร ที่มีความเร็วน้ำไหล 2 เมตรต่อ 1 วินาที จะทำให้ได้กำลังไฟฟ้าสูงถึง 5.74 กิโลวัตต์ต่อวัน ซึ่งเพียงพอต่อการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้ทั้งโครงการ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าตั้งแต่โครงการนี้สร้างเสร็จก็ไม่เคยเกิดอุทกภัยในอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ และพื้นที่กรุงเทพชั้นในอีกเลย นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กอรมน.